สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาแก้งคร้อชัยภูมิเนาะพี่น้อง สิมุ่งหน้าไปพุ้นละ คอนสวรรค์ มุ่งหน้าเข้าชัยภูมิเนาะ ช่วงเช้าเห็นบรรยากาศดีๆ ก็เลย อยู่แถวช่องสามหมอ แก้งคร้อนี่ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้อง ฝนก็ตกรินนะครับ ฝนก็ตกริน เมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่นี่ละ แก้งคร้อ เยี่ยมยามทีมงานแล้วก็แถวบ้านแท่นแถวหยังแล้วก็มานอนแก้งคร้อ ตื่นเช้าขึ้นก็เยี่ยมยามทีมงานอยู่แถวแก้งคร้อ เดินทางต่อเนาะ ไปคอนสวรรค์ ไปชัยภูมิพุ้นละ อวยโค้งกลับคืนหน้าบ้านนะครับ ไปทางชุมแพพุ้นละ หม่องนี้คือช่องสามหมอพี่น้อง ช่องสามหมอ หม่องนี้ ถนนหนทางกะ โอ้ ต้องไปเบิ่งเลย ไปยังน้ำตกนะ ช่องสามหมอนะ เอ้า สะพานข้ามวัดพี่น้อง เบิ่งเอา น้ำฝั่งนี้ นี่คือช่องสามหมอพี่น้อง ช่องสามหมอเด้อ เนี่ย อันนั้นแขใหญ่เหลืองๆ นั่น แขใหญ่นะครับ แขใหญ่ นี่คือน้ำ ตาดน้ำตกนะเนี่ย ตาดน้ำพี่น้อง ตาดน้ำ เนาะ ที่ช่องสามหมอ สิประมาณนี้พี่น้อง บ่รู้ว่ามีปลาบ่มีปลาล่ะ บ่รู้ น่าจะมีปลานะ ไปข้างหน้ามันก็วัด ข้างหน้าเฮาก็คือวัดคงคาคีรีวนารามเนาะ วัดอยู่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ช่องสามหมอล่ะพี่น้อง ช่องสามหมอ เดินออกนะครับพี่น้องเสียงน้ำไหล นะครับ มีโอกาสไปเบิ่งน้ำตกไกลๆนี่ก็เบิ่งน้ำตาดก่อน นะน้ำตาด ฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้น ครับก็หลังจากแวะเบิ่ง ฝายน้ำล้นนะครับฝายน้ำล้นอยู่วัดคงคาคีรี นะครับเรียบร้อยแล้วก็เดินทางต่อพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเฮานี่สิไปมันจาเนาะ ตรงไปก็เข้าชัยภูมิ ก็ได้ฮอดกรุงเทพนะครับทางเส้นนี้ ได้หลาย หลายทางนะครับ เป็นเส้นทางที่ใช้ หลีกเลี่ยงรถติดช่วงเทศกาล เนาะ ผู้ใดบ่อยากแล่นมิตรภาพก็มาแล่นเส้น แก้งคร้อชัยภูมิ นะครับรถก็สิบ่ หลายมิตรภาพรถ จำนวนลดลงรถก็สิติดน้อยลง เมืองแก้งคร้อเนี่ยเป็นเมืองที่ <coughs> หม่ำหลายพี่น้องเนี่ย ไฟเหลืองๆอากลากอยู่นี่ขายหม่ำเบิดเนี่ย ซะส่วนหลายนี่ บ่มีร้านใดบ่ขายหม่ำ จักผู้ใดซื้อกระดอกกระเดี่ย ขายนำกันเบิดซุแนวโลดเบิดซุบ้านซุเรือนโลดแม่นเลย ว่ามันจะเครื่องกิโล ระยะทาง ขายหม่ำ อ่ะก็สิ มุ่งหน้าพุ่นละไปคอนสวรรค์ก่อนพี่น้อง คอนสวรรค์ บ่ไปบัวใหญ่มื้อนี้บ่ไป ไปฮอดแค่คอนสวรรค์แล้วก็ชัยภูมิ นะครับก็เอาบรรยากาศแถวช่องสามหมอ ช่วงเช้ามาฝากกันส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ